รักนี้แม่ไม่ปลื้ม หนุ่มพิการทางสมอง หนีออกจากบ้าน ถูกจับได้โอนเงินให้สาวนาน สี่ ปี เจอตัวที่โคราช หนุ่มพิการทางสมองเดินเท้าจากจังหวัดบุรีรัมย์ หวังไปหาสาวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ หลังถูกฝ่ายหญิงบอกเลิก เหตุแม่จับได้ว่าโอนเงินให้สาวมานานกว่า สี่ ปี ผู้สื่อข่าวรายงานว่า วานนี้วันที่ ห้า กันยายน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา หน่วยกู้ภัยสนามรวมใจปู่อิน ได้รับแจ้งจากนางออนอนง อายุ ห้าสิบ ปี ชาวบ้านหมู่สอง ตำบลดงอีจาน อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ ว่านายอนาวิน อายุ ยี่สิบสอง ปี ลูกชายสติไม่สมประกอบ ได้หายออกจากบ้าน หน่วยกู้ภัยได้นำกำลังออกค้นหาตามจุดที่คาดว่านายอนาวินจะเดินทางไป เดินหน้ากระดานออกค้นหาตามทุ่งนาหลายจุดแต่ไม่พบตัว ต่อมาหน่วยกู้ภัยได้ทำการไลฟ์สดพร้อมระบุว่าใครที่พบเห็นบุคคลตามในภาพ ให้ติดต่อกลับมาที่หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อิน ต่อมาได้มีคนโทรศัพท์ติดต่อมาว่าพบชายที่ใบหน้าคล้ายกันกับที่ไลฟ์สด อยู่ที่บริเวณทางไปสวนสัตว์นครราชสีมา ห่างจากบ้านประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร จากนั้นให้นางออนอนงมาดูภาพพบว่าเป็นลูกชายของตนเองจริง กู้ภัยจึงขอร้องให้ผู้พบเห็นเฝ้าดูก่อน หน่วยกู้ภัยพร้อมญาติจึงเดินทางไปรับตัว เมื่อไปถึงนายอนาวินไม่ยอมกลับ ยืนยันจะเดินทางไปต่อ สุดท้ายหน่วยกู้ภัยบอกว่าจะรับเข้าทำงานที่หน่วยกู้ภัย นายอนาวินจึงยอมขึ้นรถ ระหว่างทางเจ้าหน้าที่ได้สอบถามนายอนาวินที่หนีออกจากบ้านมา ได้คำตอบว่าตนเดินเท้าออกจากบ้านตั้งแต่ตอนเช้ามืด เพื่อจะไปเจรจากับสาวที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ถึงการบอกเลิก ประกอบกับแม่ไม่ให้โอนเงินให้สาว จึงน้อยใจเดินหนีออกมา นางออนอนงเล่าว่า ลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุ ทำให้ความผิดปกติด้านสมอง เขียนหนังสือได้ แต่มีอาการเบลอๆอยู่ตลอดเวลา พูดไม่ค่อยชัด ครอบครัวก็เลี้ยงดูอย่างดี จะเอาเงินให้ถือไว้ซื้อของที่ชอบครั้งละ ห้าร้อย บาท เมื่อสี่ปีที่ผ่านมา ลูกชายได้เล่นไลน์ทางโทรศัพท์มือถือ แล้วมาขอเงินคุณแม่ทุกวัน แต่ไม่ได้เอะใจเพราะต้องการให้ลูกสบายใจ อยากได้อะไรให้ซื้อได้ ให้เงินครั้งละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเป็นประจำ ระยะหลังเล่นไลน์ผิดปกติ ตนจึงเข้าไปดูโทรศัพท์พบว่าลูกชายคุยกับสาวคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ ทั้งสองฝ่ายไม่เห็นหน้ากัน และมาทราบว่าฝ่ายหญิงขอเงินเป็นประจำ กระทั่งมาทราบว่าลูกชายจะให้เพื่อนบ้านโอนเงินให้ฝ่ายหญิง ตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ฝ่ายหญิงเป็นคนขอเงิน ตนจึงทักไปว่าเป็นแม่ไม่อยากให้ขอเงินลูกชายแบบนี้อีก เคยเตือนลูกแล้วแต่ไม่ฟัง สุดท้ายฝ่ายหญิงบอกเลิกถ้าไม่โอนเงินให้ จนกระทั่งลูกชายมาหายตัวดังกล่าว โชคดีที่ลูกไม่ได้รับอันตรายระหว่างการเดินทาง ก็เห็นใจคุณแม่และครอบครัวนะคะ คนดีๆที่ไหนจะมาหลอกเอาเงินแบบนี้นะคะ แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ก็ร้ายไม่เบา เผลอๆอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงก็ได้ อาจจะโกหกว่าเป็นใครก็ไม่รู้ อืม โอ้โห หลอกให้โอนเงินมาตั้งสี่ปีก็เป็นเงินหลายบาทเหมือนกันนะเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ดีนะคุณแม่รู้ก่อน เออ ไม่งั้นก็อาจจะโดนปอกลอกจนหมดตัวแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นอีแบบนี้ หลอกเอาเงินเขานะคะ ถ้าไม่ให้เงินก็จะเลิก โอ้โห จากปลิงธรรมดาก็จะกลายเป็นพญาปลิงเข้าแล้วล่ะ